ผมอยากจะตัดกระดาษงานที่สองให้พื้นที่ต่อจากงานที่ตัดไปแล้ว จะใช้กระดาษเริ่มประมาณนี้ ผมพาเลเซอร์มา กด reference หนึ่ง เครื่องเตือนตีด ขอลองกดใหม่ reference หนึ่ง เตือนบอกว่า out of range แปลว่า ส่วนนี้อยู่ลึกเกินไป ขอดูว่าลึกอย่างไร ระยะส่วนนี้ลึกเกินไป เพราะว่ามีดเมื่อชิดแล้วมีดไม่สามารถลึกเข้ามาถึงตรงนี้ได้ เช็คให้ดูนี่นะครับ มีดวิ่งมาสุดละ ลึกได้เท่านี้ครับ เท่านี้ครับ